สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ระบบ luckyshop วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการตั้งค่าร้านค้าของ luckyshop ง่ายๆ สี่ ขั้นตอนเพียงแค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นเองครับ ก่อนอื่นนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบครั้งแรกแล้ว เราจะเห็น pop-up นะครับ ก็จะมีวิดีโอวิธีการตั้งค่า แล้วเลื่อนลงมาก็จะเป็นข่าวสารข่าวประชาสัมพันธ์ จากนั้นนะครับเมื่อเราดูเรียบร้อยแล้วให้เราปิด pop-up โดยการคลิกพื้นที่ว่างครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าต่างหลัก จากนั้นให้เราไปเมนูทางด้านซ้ายมือ ไอคอนที่สอง อ่านข้อความเมนูที่ชื่อว่าขั้นตอนที่ หนึ่งถึงสี่ ตั้งค่า คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับเราจะเข้าสู่การตั้งค่า หนึ่งถึงสี่ นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้เราตรวจสอบข้อมูลของเราให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้จะไปปรากฏอยู่ร้านค้าออนไลน์ของเรานั่นเองครับ จากนั้นเมื่อตั้งชื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ กด next ไปที่ step ที่สองเลยนะครับ เป็นขั้นตอนที่สอง จากนั้นนะครับก็จะมีช่องขาวๆให้เราตั้งชื่อหรือพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ในที่นี้ผมตั้งชื่อคำว่า เอฟ สองร้อย นะครับ ตัวอย่างของเพื่อนๆที่จะตั้งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Success Dream Team The One เจ็ดแปดเก้า แบบนี้ก็ได้ครับนะครับ ขอให้เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษผสมกับตัวเลขติดกัน มากกว่า สาม คำขึ้นไปหรือ สาม พยางค์ขึ้นไป ห้ามขีดกลาง เว้นวรรค underscore บวกลบคูณหาร ประโยคเหล่านี้นะครับ ให้เป็นพยัญชนะตัวเลขเท่านั้นผสมกัน หรือเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็ได้ครับ เมื่อเราตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วเรากด next ครับ ไปที่ขั้นตอนที่สาม หรือ step ที่สาม ก็จะเป็นในการใส่รูปโปรไฟล์ของเรา รูปที่เลือกจะมาใส่ในระบบนะครับ ขอให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความจุไม่เกิน ห้าร้อย เค ไบต์นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเท่าไหนก็ได้นะครับ ไม่ควรจริงๆแล้วนะครับ ขนาดของรูปใช้ประมาณเท่านี้เองนะครับ เท่านี้เองนะครับ ให้ควรเป็นรูปที่เป็นรูปเราหรือเป็นรูปร้านค้า รูปโลโก้ร้านค้าของเราก็ได้นะครับ กดเรียกรูปภาพนะครับ จากคอมพิวเตอร์ของเราหรือมือถือของเรา จากนั้นกด next ครับ ไปที่ขั้นตอนที่สี่ หรือ step ที่สี่ นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่การติดต่อของเรานะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยใส่ลงไปให้ครบถ้วนอะไรที่เราไม่มีให้ขีดกลางเอาไว้ เช่น หมู่ไม่มีให้ขีดกลางเอาไว้นะครับ จากนั้นกดตกลงนะครับ ก็จะเป็นการยืนยันเปิดร้านค้าออนไลน์แล้วนะครับ เมื่อเรากดยืนยันนะครับ ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาว่าถูกบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลของเรานะครับ create ลิงก์ร้านค้าของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะดูลิงก์ร้านค้าของเราได้ไปที่ไอคอนที่สี่ครับ รูปรถเข็น คลิกเข้าไปเลยนะครับ ไปเมนูที่ชื่อว่าตั้งค่าร้านค้า ก็จะปรากฏอยู่ สอง ลิงก์ด้วยกันนะครับ ลิงก์ที่ หนึ่ง จะเป็นลิงก์ร้านค้าของเรา นะครับ ซึ่งมีชื่อของเราฝังเอาไว้ นะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อของเราฝังเอาไว้ แล้วก็จะเป็นสินค้าทั้งหมด ที่ Lucky Shop มีไม่ว่าจะกี่พันกี่หมื่นกี่แสนรายการนะครับ ผมก็จะโปรโมทลิงก์ร้านค้านี้นะครับ ซึ่งผมตั้งคำว่า เอฟ สองร้อย นะครับ เอาไปโปรโมทในโซเชียลมีเดียหรือ network นะครับ เพื่อทำการตลาดออนไลน์ให้มีคนเข้ามาช้อปปิ้งซื้อสินค้าในร้านค้าของผม นะครับ ผมก็จะได้ กำไรขายปลีกสินค้าทุกๆตัวเลยนะครับ เช่นนาฬิกานะครับ สมมุติผมได้ในในกำไรนาฬิกา หนึ่งร้อย บาทนะครับ ผมก็จะได้เงิน หนึ่งร้อย บาทในการโอนเงินจากบริษัท Lucky Shop มาให้นะครับ ในรอบบิล โอเคนะครับ ผมขออนุญาตกลับมาที่หน้า ระบบผู้ประกอบการ Basic นะครับ ลิงก์ร้านค้าของคุณนะครับ ในลิงก์ที่สองก็จะเป็นลิงก์รวมสินค้าของเราเฉพาะนะครับ สมมุติผมนะครับเป็นผู้ประกอบการที่ใช้ระบบ Basic แล้วมีสินค้า ผมก็จะ add สินค้าเข้าไปสู่ในระบบ Lucky Shop ลิงก์นี้จะรวมสินค้าเฉพาะของผมเท่านั้น แต่ลิงก์ด้านบนนี้นะครับ ก็จะรวมสินค้าทั้งหมดที่ Lucky Shop มี นะครับ มันจะมีลิงก์สองลิงก์ด้วยกันนะครับสำหรับคนที่มีสินค้ากับไม่มีสินค้าที่ใช้แพลตฟอร์มของ Lucky Shop นะครับสำหรับผมถ้าผมเข้ามานะครับ ผมเป็นเป็น ผู้ประกอบการ Basic ที่ไม่มีสินค้าเลย ผมก็จะโปรโมทร้านค้า โดยใช้สินค้าของ Lucky Shop เพื่อให้ได้กำไรขายปลีกสร้างรายได้ให้กับผม นะครับ แต่ถ้าผมเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วย ผมก็จะ add สินค้าของผมลงมานะครับ เพื่อขายในระบบ Lucky Shop นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปทำการประชาสัมพันธ์นะครับ เราจะลืมลืมกดย่อลิงก์ด้วยนะครับ เมื่อเรากดย่อลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ลิงก์ที่สามารถเอาไปประชาสัมพันธ์ได้นะครับ ลิงก์ต่างๆ เหล่านี้จะผูกกับลิงก์ตรง ลิงก์ตรงนี้ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ โอเคครับ ส่วนหัวข้อต่อไปในคลิปการตั้งค่าอื่นๆท่านสามารถเข้าไปดูในเมนูที่ ตรงนี้ได้นะครับ เป็นเมนูที่ หก นะครับ เรื่องของการ training หัวข้อต่างๆ วิธีการใช้เมนูต่างๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ